สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Spin Time ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหมุนซ้ายหมุนขวา เปลี่ยนโหมด Spriggan นะครับผม เดี๋ยวรับชมกัน นี่ก็คือการเปลี่ยนเป็นโหมดของการโจมตีนะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการหมุนของมันครับ ก็จะดูไวคล่องแคล่วนะครับ เนื่องจากมันเป็นโหมดโจมตีเนาะ โอเคคือโหมดป้องกันครับ นะ มันจะเป็นเหมือนลูกวงกลมแล้วก็พื้นเรียบๆครับผม นี่ก็คือวิธีหมุนของมันครับ มันจะดูหมุนว่องไวเช่นกันนะครับ แต่จากที่ท่านผู้ชมเห็นก็มันจะหมุนดู กระฉับกระเฉงน้อยกว่าสำหรับโหมดโจมตีนะครับ ไปดูโหมดอยู่นานกัน และนี่ก็คือโหมดอยู่นานครับ นี่ฐานมันจะดูเป็นแบบรูปวงกลมดูไม่ใหญ่มาก เนื่องจากมันจะทำให้อยู่นานครับ อันนี้คือวิธีการหมุนของมันครับผม มันจะดูแบบ ดูหมุนน้อยกว่าทั้งสองโหมดที่ผ่านมานะครับ มันจะดูอยู่นิ่งๆไม่มีอะไรของมันนะครับ แต่ว่าสำหรับในความคิดของผมนะครับ ผมว่าทั้งสามโหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปล่อยตัวครับผม อ่า หลังจากที่เรานะครับดูการเปลี่ยนโหมดเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เรามาดูการเปลี่ยนหมุนซ้ายหมุนขวากันครับ ตอนนี้มันอยู่ที่หมุนซ้ายนะครับ ขอโทษทีนะครับ ถ้ามันจะมองไม่เห็นในทางกล้องนิดนึง เนื่องจากเราก็คงต้องบิดมือกันบ้างแหละเนาะ นี่คือเปลี่ยนเป็นหมุนขวาเรียบร้อยนะครับ มันจะกลายเป็นหมุนขวาทันที เรียบร้อยครับ ประโยชน์ในการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ การทำให้โหมดใดโหมดหนึ่งเป็นเหมือนโหมดที่เก่งที่สุดนะครับ อย่างเช่น โหมด ป้องกันนะครับ ถ้าเป็นหมุนซ้ายอาจจะดีที่สุดก็ได้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะคะทุกคนก็ วันนี้ก็จะมาเปิดช่องใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ ก็จะเป็นช่องที่เป็นประมาณแบบว่า สนุกสนุกนะคะ ก็อาจจะมีเสียงแทรกมานิดหน่อยนะคะ ก็จะมีหลากหลายเรื่องให้ดูค่ะ ก็ไปดูเอาแต่ส่วนใครที่ชอบเป็นวิทยาศาสตร์ก็ไปดูในช่องสนุกทีวีบ้านนะคะ ก็มา อธิบายเรื่องอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นจานของที่บ้านหนูเองนะคะ ก็มีมีเท่า